Day to you. Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday. เอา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 หวานหวานให้น้องเป่าเอาสิให้น้องเป่าเออเฮ้
ขอให้เก
ให้เจ๊มีความสุขนะครับอย่าเจ๊ดื้อนะ รู้เปล่า
ขอขอให้เกทำไม
รู้ ขอให้เจ๊ไปเรียนง่ายๆ
อ่าขอให้เกมีความสุข
ขอให้เจ๊มีความสุขเออเอาให้ย่าอวยพรเลยให้ย่าอวยพร
เกตเกตแล้วเกตจะขอพรอะไร เกตจะขอพรว่าไง เกตจะขอพรว่าไง ฮะ
พ่อมีไฟใช้
<laughs> ขอให้ตีลังกาได้กี่ตลบ
ขอสนุก
<laughs>